ผู้ชายพาแว้น ไปไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ยเข้ามุมมืดน่ากลัว หาเจอแล้วค่ะ อ่าเจ้าของวันเกิด drink ค่ะ drink ว้าว อุ้ยแผ่นะคะ แผ่นะคะ เจ้าของงานเย็นนี้ค่ะ Wow. ทุกคนคะ ดูสิพวกมันรักฉันมากแค่ไหน ดูสิคะ ได้แต่หัวปลา กับแก้ม
ตาก็ไม่มี
ตาโบด้วยแต่ฉันมีกระบองนะ